วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ผ่านการโหวตเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยในรอบแรก ทั้งนี้เมื่อวานที่ผ่านมาแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาได้มีการโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวถึงกรณีการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคก้าวไกล โดยระบุว่าที่สุดก็ไม่มีคำอธิบายว่าทำไมต้องแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่ยิ่งชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลจะแก้ไขแน่นอน ที่สำคัญคือพรรคต่างๆที่ทำข้อตกลงร่วมกัน ยอมให้พรรคก้าวไกลเสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ การเมืองไทยเป็นเช่นนี้ หมอจึงได้คำตอบว่าปิดสวิตช์ตามหลักการเดิม และปิดตลอดไปจนกว่าจะหมดวาระ หนึ่ง หลักการของประชาธิปไตย คือการเลือกตั้งให้ได้พรรคการเมืองมาบริหารบ้านเมืองให้สังคมมีความยุติธรรม ไม่ใช่การดำเนินการตามนโยบายของพรรคที่ได้เสียงสนับสนุนหรือเสียงข้างมากเป็นหลัก แม้นโยบายจะทำลายชาติ สอง การเลือกตั้งในครั้งนี้มีการกระทำที่ขัดหลักการประชาธิปไตยในประเด็นสำคัญ คือการห้ามผู้สมัครใช้อำนาจผ่านสื่อที่ตัวเองเป็นเจ้าของ หรือมีหุ้นเอาเปรียบพรรคอื่นๆ สาม รัฐธรรมนูญเป็นบทบัญญัติที่มนุษย์ร่วมกันตกลงเขียนขึ้น ไม่ใช่หลักธรรมะ จึงอาจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่มนุษย์จะตกลง และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ได้มาตามครรลองประชาธิปไตย คือผ่านการลงประชามติ การทำหน้าที่ของสวจึงเป็นไปตามบทบาทที่กำหนด สี่ ประเด็นสำคัญที่สวติดใจคือการขอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งจากการหาเสียงมีแนวทางที่กระทบสถาบันพระมหากษัตริย์ กลุ่มที่สนับสนุนสมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งล้วนแสดงกิริยาให้ร้ายต่อสถาบัน มีการสนับสนุนให้หมิ่นประมาทตั้งแต่สถาบันพระมหากษัตริย์ไปจนถึงประชาชนคนธรรมดา ห้า สิ่งสำคัญที่สุดคือหน้าที่ของทุกคน รวมทั้งสวคือหน้าที่รักษาชาติ หากอ้างประชาธิปไตย อ้างเสียงสนับสนุน สิบสี่ ล้านเสียง ว่าต้องรักษาประชาธิปไตย แต่ชาติจะล่มสลาย คงไม่สามารถปล่อยได้ ขณะที่ทางด้านเทนยารวีโรจนสุนันท์ลูกสาวของหมอพรทิพย์ก็ได้โพสต์ข้อความลงในสตอรี่อินสตาแกรมของตัวเองสั้นๆว่า งดทักการเมืองนะคะ อายคน